จะไม่มีการขูดรีดเงินใคร เราจะเก็บเฉพาะคนที่เต็มใจจะให้เท่านั้น ส่วนคนหาเช้ากินค่ำจะไม่ถูกกดขี่หรือเอาเปรียบ
สักวันนะเว้ยเปียก กูกับมึงเนี่ย จะต้องดังเหมือนพี่แดงเหรอ
พักนี้ดังใหญ่แล้วนี่น้อง รุ่นใหม่มันจะขึ้นมาได้ไอ้รุ่นเก่ามันก็ต้องยอมรับ
ทำไมเองสองคนอยากเป็นนักเลงกันวะ
พวกผมไม่อยากเป็นแบบพวกพี่ไปไหนมาไหนใครแม่งก็ไหว้ แถมพี่จิกกี้ไว้ฟาดตลอดเลยพี่
ทำเรื่องเหี้ยๆมาเยอะ เราอยากบวชวะจอร์จ
อยากให้นายสงบอย่าไปคิดอะไรเรื่องไอ้ปุ๊ เราจัดการเอง
แม่งได้ไอ้แดงไอ้จอร์ดเข้าไปเป็นลูกน้องหน่อยแม่งคิดว่าแม่งแน่
พูดตรงๆเลยเว้ยเปียก ว่าพี่จอแม่งไม่เท่าไหร่
ผู้การมีปัญหาอะไรกับผมป่ะ
หรืออย่าพลาดแล้วกันจอร์จ
จะเลือกข้างไหนข้างไหนชนะกูเอาข้างนั้นนะ
เองปฏิเสธเฮียมันก็เท่ากับ ประกาศเป็นศัตรูกันแล้วเนี่ย
คราวหน้าเราลองซัดกันจัดๆสักทีไหม